ครับสวัสดีครับผมชื่อเอกนะครับ เอาดีอะ
อะไรอะไร
เดี๋ยวรออยู่
เออ แป๊บหนึ่งเมื่อยโอ้ย
มามีมีเล่นอะไร
โอ้ยเสียงดังฮะ
Versus
อันไหนวันนี้มาวันนี้มาโหมดไหนครับ
มา Versus Versus Versus
Versus แนะนำบอกดิ Versus อะไรยังไงฮะ
เฮ้ยมึงแนะนำเกมก่อนไม่ดีเหรออ่ะ
อีต้องมึงดิเอ้ย
เกม Blockade นะ สาม ดี เกมฟรีที่มีคุณภาพ โปรโมทขนาดนี้แล้วมึงต้องไปซื้อมาเล่นเลย
ไม่ได้ข่าวเป็นเกมฟรี
<laughs> เออว่ะ ว่า
อันไหน
เอาวะเล่นโหมด Versus กันก่อนเลย
อยากเล่นรัดหนึ่งอ่ะแต่มันมีคนเล่นน้อย
เอา ไหน
เนี่ย
นัดเหรอ
คนเล่นน้อยอ่ะ
ไล่หาเรื่อยๆ เออ
ยุโรปมันก็ไม่มีใครเล่นเลยเล่นริเวอร์
ใน ยู เอส เอไม่มีคนเล่น
ไปอิอิอิตาเลียอิตาเลีย
อิตาลีอะไรอ่ะ
ฮ่อย
อยากเก่งก็ต้องเติมนะครับทำ
นี่หายแล้วอ่าสีแดงสีแดงขาดคน
เอากันเลยสีแดงคนน้อยเลย แล้วคนก็เยอะ
เออเจริญ โอ้เนี่ยผมเก่งกันสุดแล้วเชื่อไหมเนี่ย
ปิดตาตีใส่ไว้ยังไอ้เหี้ยติดขี้ทุกดอกบอกติดสตัน สตันนี่ไม่ให้คนโดนตีนะ
นะฮะ
สตันเนี่ยเอ้ยไม่สตันเนี่ยคนตี ไทรัฐวะ
มีนแม่งคือฝากซื้อเสือกไม่
เอก
ไทรัฐวะ
ซื้อให้กูเหี้ย
อยากเล่น Counter-Strike Global เลย
มีนนะ
ใช่ เรียนแบบ
อู้
ซี เอส อุ้ย ไปไปไปโดนอะไรสอยอุ้ยโดนสไน
เอาจริงไง พอดู Blockade กับภาพ Counter Strike Go รู้สึกเหมือนมันไม่ใช่เลย
มีน
อืม แอบรู้สึกว่ามันเลียนแบบ
ฮะ
ซี เอส มาเหมือนกัน
ก็ใช่ไงดูแต่ละด่านดิ
ใช่ใช่
อยากได้บัตรท
เดี๋ยวกูขึ้นไปไง
ก็เกมูนี้ก็อย่าไปไว้ใจมันมากนะก็เอ้ยแสนกูสร้างเกมขึ้นมาไม่มีใครลอกเลียนแค่ไหนแม่งไปลอกเลียนเขา
มีน กูใช้อ่ะไอ้สิบสองเนี่ย
ใช่ไหม
ขึ้นยังไงครับใช่
มีนเพื่อน
ใช่แล้ว
เป็นอย่างนั้นแหละ ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอุ้ยอะ
ไอ้มีน
กูอุ้ย ไอสัตว์ไม่มาถึงฐานเลยเจ้า อืมเจอ
ฮะ
มาไอสัตว์เอาคืนเนี่ย ไอแบก
เหรอคะ <coughs> บาทเนี่ยมีนเราเนี่ย
อ่าได้จุดฟาร์มแล้ว
อ้าวแล้วกูลงมาทำไม ในจุดฟาร์มเว้ยเดี๋ยว นี่เราอยู่ฝั่ง terrorist ใช่ไหม
ใช
ลักษณะแบบอย่างนี้คุ้นๆ
่
เออใช่เราอยู่ฝั่งโจรด้วย
ฮะ
อ้าวไม่ได้แดก
อย่ากวนตีนเนี่ยมีน
อ้าวไม่ได้แดกครับไม่ได้แดก
สนามไหนที่มันขุดได้พวกเราจะเป็นทหารครับทีม
มีน
ตอนนี้กูจะเป็นทหาร
โอ้ย
อะไรล่ะคะพี่มีน
อากาศแล้ว
โอ้ยเลเวลสี่สิบเอ็ดมันเล่นได้ยังไงวะ
อย่ากวนตีนเนี่ยมีน
เล่นมาตั้งนานเพิ่งเวลสิบเออ เออ
บวกสอง่
นี
บวกสองแล้วเหรอ
เพิ่งจะ
ยังไม่แหกเหรอ
มีนมีนมีน
แหกนี้ต้องบวกสามเนี่ย
ยังยัง
ไอ้เหี้ยกู
เฮ้ยเดี๋ยวเจอแล้ว
ซื้อบัตรเก้าสิบมาเปิดหน่อยดิ
เจอแล้ว
อุ้ย อี
เนี่ย
ทีมึงเหี้ยเย็ดแค่
เก่งจังวะ
โจฮาร์ด
เฮ้ยมึงไงเงียบๆฮะ
เปิดโจฮาร์ดว่ะ
เฮ้ยเย็นเคเปิดได้โจฮาร์ดโอ้เปลี่ยนจากอันนี้ไปฟีฟ่าดีไหมไม่ดีอันนี้แหละ
ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยมันเก่งจังวะ
เอาละคุณผู้ชมครับ
เห็นเขาเปิด
มันใช้ปืนอะไรวะเนี่ย
V วี เอส เอส กับไอ้นี่ไง
ฮะ
แม่โจ้ใช้ปืนอะไรนี่
ไม่ไม่
มาแตกไอ้สัส
แตกไหมไม่แตก
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน เดี๋ยวกูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โง่ไม่น่าเดินออกไปเลย เฮ้ย วี เอส เอส นี่มันโคตรโคตรจะขี้โกงแล้วนะวันหลังซื้อมาเล่นดีกว่า ใช่ไหมเอก
ฮะ
ใช่
เนี่ยสนสนใจเข้าแคนก็อ่ามาได้
งง
มาได้ใช่
มาได้
เราใจดีเราไม่รับเราเล่นเราเล่นตอนนี้กำลังขาดแคลนคนเลย
ใจดีเขาไม่รับมันคือยังไงวะ
ติดเกม
ไม่รู้สิแต่ตอนนี้รู้สึกว่ากู
นิดหน่อย งง
ได้ทีปีนใหญ่ เจอมึงแล้ว
ไม่รู้ดิ จะรู้อ่ะ
เฮีย อุ้ยด้านหลังหลังเข้าน้ำข้าง
ชื่อมีน
โอ้เพื่อนเราสุดยอด
เพื่อน เพื่อนเลิฟ
ฟาร์มกันตรงไหนวะต้องลงภาคสนามใช่ไหม
บ่าวแค่สร้างป้อม ตายมึง
อืมไอแฮนด์มิด
อืมมาซื้อเติมเกมมา
อุ้ยหมวกหลุดแล้วชิบหายแล้ว
ไอหัวล้านนะเอเย่นสี่เจ็ด
เอาเก้าสิบ
เฮ้ยเดี๋ยวเอเย่นสี่เจ็ดนั้นของเราไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็ได้มันแค่
ของเราเอเจนต์เจ็ดสี่ไหมเอ้ยเจ็ดแปด
ร้อยจีอ่ะเติมห้าสิบก็ห้าร้อยจีซีก็คุ้มอยู่
เออ ของเราเจ็ดแปดใช่ไหม อุ้ย
เอาจบแมป
เจ็ดพันไม่เป็นไรเรารอ
เพื่อน
ตามเราไม่ทรยศสีเรา
ทำไมเพื่อน
น้องอยู่สีแดง
โอ้เพื่อน
โอ้ยด่านนี้
ดู
เจ้าแม่โจ้ป่าเล่นเลย
อืม กี่นาทีแล้ววะถ้าช่างมาเดี๋ยวค่อยไปดู ด่านนี้โอ้โหฮะ
เมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใครวะ คุณคุณ เราเป็นฝ่ายบุก
โอ้ยเอกเอกข้าง
ครับจังหวะนี้ทางด้านของเลสบูกับ
อือหือไอปืนนี้
เวลมาริสโอ้ย
โคตรเกลียดเลย
ฟันโดตอเรสจะยิงประตูแล้วมาดิเปิดมาไม่ได้แดกกับฟันโดตอเรส
บอกเนี่ยอย่าซื้ออาร์คฮะซื้อ เงียบๆเอ๊ แนะนำเลยฮะปืนปืนนี้
ได้อะไร
ปืนอักไม่ค่อยแนะนำแนะนำเอเคเอ
ขอหน่อยดิเพื่อน
เค เลยนะ
เอ เค สี่เจ็ด
ใช่
ไอมีนใบหนึ่ง
ใช่เหรอวะโอ้
ก็ เอ เค สี่เจ็ด ไงมันมีอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ เอ เค อะ
มันมีอีก เอ เค นึงอ่ะ
เยี่ยมมีน
ที่มันมีด้ามยาวๆอ่ะ เฮ้ยเดจาวูเดจาวู
ฮะ
เบาๆดิ
โม
เสียงดังก็ขออภัยแทนหมาที่บ้าน ใช่หมาเหรอวะ
สกายซิก
ไอมีนถ้าเจอเกมนี้
โอ้โหดักดักโอ้ปืนสั้นด้วย
ไม่เจอ
โอ้ my god
ไอ้ยามีนกูขอใบเนี้ย ไอ้ยามีน มีน
โอ้โห
อุ้ยเฮียขึ้นที่หนึ่งได้ไงวะ
มีน
ใคร
กู ตามมาแย่งเลยมึงต้องแย่งที่หนึ่งกู จำได้ กูจำได้มึงเล่นเก่งกว่ากู
ฮะ ไม่คือเด็กกี้เดินออกไปเว้ยแล้วแบบมันมีคนชอบลาดกู
เฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ไปทางนี้ มีบางครั้งแม่ง reload ไม่ทันด้วยนะ ต้องถามว่าใครกูนี่แหละนะ ใกล้กับทุกทีเหลือเกิน เฮีย
นี่คือสูตร นี่เอกเขาจะวิธีการดัก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่
เฮ้ยระเบิด
โอ้ย
ไปไป
โคตรไหลลูก มีใครไหม
อุ้ยเฮียแม่งมาเต็มเลย อุ้ย
จริงเหรอ
ลุงงี้น่าจะปาระเบิดไปใช่ ตรงนั้นแหละทำเลดีนะบอกเลย
ไม่ได้ก่อนเล่นเล่นเล่นฟีฟ่าอยู่แป๊บนึง
ปาระเบิดกดตัวจีนะครับ
โอ้เดจาวูเดจาวู อ้า
ใครไม่รู้เดจาวูคืออะไรบอกมันไปสิ
มาเลย fuck you ด่าฝรั่ง fuck you ไอโอ้แหลกแหลกแหลกใครกินเน็ตวะ ไม่เป็นไรช่างมัน
กูมาจุดนี้ได้ไงวะเนี่ย อักนี่แหละสัตว์ปืนคู่ใจกู
โอ
ใครสนใจเป็นสปอนเซอร์นะครับบัตรทูห้าสิบสองใบโอเค
้ โอ้ยแม่ง เอก อย่าแย่งสิโอ้ยเดจาวูอ่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่คุณเดินไปแล้ว เหมือนคุณวิ่งอยู่ในฟิตเนสก็ไม่แปลกหรอกนะคือมึงเดินอยู่ที่เดิมอะเอาง่ายๆคือมึงแหลกอะง่ายแหละ
เนี่ยใช่โอ้สองลูก ปากันนักปากันนักปาหน่อย ขออีกสักลูก
โว้เฮ้ย ไอ้กากมึงเข้าไปดิ เฮ้ยเหี้ยมึงไอ้ยิงกับพ่อ
โอ้ยอย่างเยอะอะ เอ้ยเบียดเป็นสไนแล้วไม่ไหวแล้วเอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ยใครแย่งกู สัตว์ไอ้สกายซิก
ฝั่งนู้นเขาคลองนะเว้ยแต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเราคลอง
สไนจุ๊บนะ
แม็กหมด
เราออกไปกาดเราโง่ๆนะครับผม แล้วใครยิงกู
เออเขาดูว่าดักดักควาย
ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะสำหรับการ เติมเลือดครั้งนี้นะ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าด้วย หน้าสั่น ไอ้เหี้ยบังกระสุนบังวิถีกระสุน ไอ้เหี้ยใครวะ
โอ้ บอกเลยโคตรจะแหลก ทำไมเอกฝีมือขึ้นอ๋อ เข้าใจแล้วเอกทำไมมึงเร็วงี้
ทำไม
ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้โอ้เดจาวูโคตรเยอะ
เอื้อ โอ้โหโดนเวลสามคิวแม่ง เจ้าโอ้โหเหี้ยใครคือนิวทีดีอาร์ แม่ง นั่นแหละตรงเนี้ยจุดฟาร์มของกู ออกไปต้องเร็วขึ้นสายแล้วยิง แม่งไม่โดน <laughs> เหี้ยไม่โดนสักนัดเลย ครับผมขึ้นเล็งแล้วประทับบาแล้วเตรียมตัวดักรอแล้วเข้ามาหลบตรงนี้นะครับ อย่างนั้น ชื่อหายปุ๊บก็ออกไปดูอีกรอบนะครับ ชื่อยังไม่หายนะครับผมซึ่งตอนนี้
หายไปแล้ว
ชื่อหายออกไปส่องดูอีกรอบ
โอ้โหยอู้ อาร์ พี จี
โอ้ยยยิงโดนกูเกาะแค่แตกพระเจ้า เกาะรถถังเนี่ย
ไหน ไปก่อเขากินเหรอ
ไม่
โอ้ย เอ้ย เบื่อมาแม่งแหลก เออ เดี๋ยวหมึกหมดแป๊บ
หมดหมดแล้ว โอ้ยแม่ง เนี่ยครับแคนเราดูไว้
อุ้ย
ดูแคนเราไว้นะครับ รู้จักกูสองคนไว้ว่ากูเป็นพวกที่กากครับ
ใช่
ไม่รู้สิ
เราแบบไม่แบบขี้อวดไงเรากาก
หัดถ่อมตนกูกาก
เออกูกาก กูโคตรกากเลย
ระยะแสวงผลเหี้ยบวกสี่ โหจริง
โอ้ยปืนกลหนักอีกแล้ว
แสวงหาผลกำไรนะครับ นะ
ไอ้โปโอ้ไอ้เอ้ย
ถ้าเมื่อกี้มันอยู่มันเป็นกลุ่มสี่คนนะแล้วอัด อาร์ พี จี เข้าไปอะ โป้งบวกสี่เจ้า เรามันก็ไม่ที่จะจำกัน แม่งมันเอาปืนสงครามโลกมาเล่นมาเนี่ย
โอ้จากไหนวะ เอ๊ะจะขึ้นแรงหนึ่งได้ไงเนี่ย อักไปบวกมันไม่ได้อีกเดจาวู จากไหนวะใครยิงกู โอ้ ไอ้เหี้ย
มันมาข้างนี่
เดจาวูอะเอก
เสียใจด้วย กูว่าเดจาวูกัน นะครับเซิร์ฟ local คนเน็ตกากแล้ว
อยากให้มึงมาเห็นของกูแบบพอเดินแบบว่าจึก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 อ๋อลืมบอกนะ เออคุณเดี๋ยวพวกผมเนี่ยกำลังทำโปรเจกต์โปรเจกต์นึง
โปรเจกต์หนัง เนื้อเนื้อ
ไม่ใช่หนังยาวด้วยหนังสั้น
เกมนี้โปรเยอะเหมือนกันนะเกิดพูดถึง ใช่ไหมครับ
โอ้ย แหลกไอ้เหี้ย โอ้ยอยากให้เอกมาเห็นจ้าว่าแหลกยังไง
อืมไม่ต้องหรอกกูเห็นนานแล้ว
คือแบบกระโดดกระโดดก็กระโดดไม่ขึ้นนะกด spacebar รัวๆเลยนะเออ นี่คือเอ้ย อ่าก็เตรียมรับชมนะอ่าโปรเจกต์หนัง อ่า
ใช่ เป็นหนังที่สร้างโดยกูนั่นแหละนะ ก็คนร่วมแคมเปญมีไม่ค่อยเยอะนะ
ใช่
ไม่ดิ
ไม่มีไม่มีคนสนับสนุนไม่มีใครเห็นด้วย
<laughs> เออนั่นแหละ คนร่วม อยากได้ผู้สนับสนุนบัตรทัวร์ห้าสิบ หนึ่งใบก็โอเค
นี่มันเดินมาขอสปอนเซอร์เลยนี่หว่า
อืมใช่
เอาเด้ง
เฮ้ย หลุด อ้าว
โอเคครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ถามมาเร็วกลับมาเล่นต่อเอาความมันเนี่ยกูกูขึ้นสี่สี่ได้ไงวะ
กูปิดละไอ้เหี้ยแม่ง